ไอ้เหี้ยไปบัตรอีกแล้วนะกูร่างกายก็เป็นห่าเลยเนี่ย โอเคก็อยู่ในเกมออสเกียตอนนั้นเนี่ยวันนี้ผมอัดอยู่นะตู้ไม่รู้มันใกล้จะหลุดเอ้ยหลุดอะไรใกล้จะออกตู้แล้วเพราะว่าตอนเวลานั้นเป็นประมาณที่51นาที ก็คือแบบผมต้องไปส้มไง ต้องการ บัวมิบรุเพื่อให้ล้างตัว ในด่านไอเซน โอ้ยช้าๆไปเดี๋ยวขออนุญาตข้ามแล้วกันนะ นี่ไงตู้มิบุรุ อีก7นาทีไม่ต้องมาฟังเพลงเลยสุ่มเลยดีกว่า แน่นอนว่ามันก็ เฉยๆแหละสุ่มไปเรื่อยโปะนุนติวติวติว ติวติวจ้า คุ้มค่าจริงเลยกูครั้งเดียวได้เลยกู จ้องเหม่ง เอาใช่เดี๋ยวไปอีกคลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคลิปเต็มของมันน่ะ โอ้โห คลิปดองแบบว้าวุ่นเลย โอเคอันนี้แค่คลิปแรกผมส่วน งั้นก็ไปตัดไปที่ดูมีไม่ก็ไปที่ Skibidi Toilet Chat กันเลยดีกว่า ไม่มีอะไรมากปะ
ทำไมฉันถึงถูกลืม แย่มาก น่าเศร้าชะมัด
บนอีหยังเหรอฮะผู้สาว เป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันถูกลืม
ไม่หรอกนะ แต่ก็ถูกลืมจริงแหละตอนนี้มีคนมาแทนที่เธอแล้ว
ฮะ ใครยะ ว่าไงน้องสาว โซอีเอง
อ่ะขอเรื่องแล้วกันนะเขาสงสัยว่าโซอี้เป็นใคร คือมันเป็นตัวละครนั่นเดิมก่อนที่สร้างเป็นทีวีบูแมน นี่แหละผมชอบพูดว่าโซอี้อ่ะมันติดปากผมดีแถมเรียกง่ายด้วย แจ่มเลยล้านนะครับพี่น้องใครก็การละเอียดเพิ่มเติมดีไประดับในช่อง guywalker ไปเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
โห ฉันชื่อโฟเรแวนคาเมล่าบูแมน เรียกว่าโซอี้นั่นแหละ อะไรเหรอจ๊ะ ทำไมต้องทำสายตาแบบนั้นเหรอ กล้องแปลกๆอย่างเธอได้ใจแฟนคลับได้ยังไง มาที่หลังฉันแต่ทำไม ถึงมีคนชอบเธอมากกว่า ไม่รู้สิ เพราะฉันสวยมั้ง เป็นไปบ่ได้
จนได้
หลอกมาแย่งบทของฉันไม่ได้นะ ฉันเปล่าแย่งบทเธอสักหน่อยน้องสาว อีตอแหล
เกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงดังเหลือเกิน ดังถึงขั้นข้างบ้านตื่นเนี่ยนึกว่ากระเทยมันอยู่ข้างบนหลังคา ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ผู้หญิงทะเลาะกันอ้าย อะ เพราะทำไม ไม่รู้
งง อย่าเดือดใส่ฉันเลยน้องสาว ไข่น้องมือคะ อุ๊ยตาย อุตส่าห์มาเป็นมิตร แต่เจอหมาตัวเมียเห่าใส่
กะลีปอบปอผู้เดาเอ้ยกัดกันเก่งเหลือเกิน หยุดทีที่จะช่วยกันนะคะ
กูสงสัยข้อหนึ่งนะไอ้ Skibidi Toilet มันเป็นกระเทยตอนไหนเนี่ย